สวัสดีครับ Привет Xin chào Hello ladies and gentlemen welcome to Trust Me I am MM สวัสดีครับ แฟนๆ TGPL ทุกท่าน แฟนๆ Dota 2 ทุกท่านฮะ วันนี้ทักทายกันหลายภาษาหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามภาษารัสเซียฮะ รวมทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเราด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Trust Me I am MM ครับ เช่นเคยครับวันนี้ฮะ เรามาพบกับ การพยากรณ์ฮะ ไม่ต้องบอกว่าการวิเคราะห์เจาะเกมครับว่า ทัวร์นาเมนต์วันนี้ครับจะมีอะไรน่าสนใจครับ เมื่อวานเนี่ยก็ดีดากันไปตามระบบตามระเบียบนะฮะเพราะว่าเข้าเป้าหมดครับสำหรับแฟนๆ NOMM ฮะ เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจแน่นอนฮะถูกอกถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปเมื่อวานกันดีกว่าครับว่า เรา มีทีเด็ดอะไรเข้าเป้าบ้างฮะ นี่ครับ โอ้โห ทีนี้นะครับขออวดหน่อยฮะนี่แหละครับ เมื่อวานฮะเราก็เข้าเป้าหมดเลยครับทั้ง 8 คู่ฮะมีคู่มิดทัชอย่างเดียวที่บอกว่า Easy Rare ก็ต้องขออภัยด้วยฮะแม่ไปพลาดท่าเจอ top form เจอแผนซ้อมของทีมสปิริตจากเวียดนามเข้าไปก็เลยเงิบครับเมื่อวาน บวกลบทั้งสิ้นแล้ว 17 KEY ครับเมื่อวานฮะได้มา 17 KEY ด้วยกันครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่ามีอะไรมาให้พวกเราลุ้นกันบ้างครับสำหรับ Dota 2 Lounge วันนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับผม คู่แรกเป็นการเจอกันระหว่าง ทีม Spirit ครับ Spirit หรือทีม First เวียดนามเก่านั่นเองครับ เจอมิทัศไปเมื่อวานฮะ เจอกับไททันครับ Best of Two ครับ Joy Dota League นะฮะ เราไปดูกันนิดนึงครับ เมื่อวานสถิติต้องบอกว่า Spirit เนี่ยมีแผนมาเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ มีการซ้อมอย่างหนัก มีแผนที่แปลกๆ ใหม่ๆ มาเซอร์ไพรส์มิทัศครับ แม้ว่า team fight จะเป็นรองฮะ เกม 2 เห็นได้ชัด แต่ว่าเกมแรกเนี่ยเขากดมิทัศแบบไม่มีทางสู้ฮะ โงหัวไม่ขึ้นครับ แถวบ้านต้องเรียกอย่างนั้นฮะ วันนี้เขามาเจอกับทีมไททันครับ สุดยอดทีมจากมาเลเซียอีกทีมหนึ่งที่ล่าสุดเพิ่งจะได้ยามาเตะมาคุมกลางให้ต้องบอกว่ายังแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง เข้มแข็งครับไททัน มองว่า ด้วย ต่อให้เตรียมการมาดีแค่ไหนครับ ถ้าไททันทำการบ้านมาบ้างฮะ ก็ เต็มที่ก็แพ้แค่เกมเดียวนะเหมือนมิทรัสยังไงก็ไม่น่าแพ้ถึง2เกมครับแม้ว่าลง4 KEY นะฮะ4 KEY แล้วจะได้ 0.4 ครับ มีโอกาสที่จะได้ลมสูงมากฮะแต่ก็ยังดีกว่าไปลุ้นเสียกับสปิริตจริงไหมฮะผมว่าโอกาสที่ไททันจะเข้าเป้ามีมากกว่าครับ Go ไททันครับ4 KEY ไปเลยฮะ นั่นก็เป็นคู่แรกของวันนี้ครับเราไปดูคู่ที่2ครับยังอยู่ที่จอยโดต้าลีกครับ จอยโดต้าลีกของทางฝั่งเอเชีย RRQ ครับเจอกับมิทรัสครับ นี่ฮะ RRQ เจอกับมิทรัสเดี๋ยวเรา ลองดูเมื่อวานที่มิทรัสเล่นนะฮะฟอร์มต้องบอกว่า แข็งแกร่งครับเงิบแมตช์แรกไปแมตช์เดียวที่เจอสปิริตครับแต่ที่เหลือเนี่ยเกมที่2เขาก็สามารถ save my KEY save my Rare ได้สำเร็จฮะเจอกับทีมจากอินโดครับ นะทีมนี้มีอดีตผู้เล่นอย่าง ที่น่าเกรงขามอย่างลิตเตอร์เข้ามาด้วยฮะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องตามดูครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนิดนึงฮะว่าลิตเตอร์ครับ ทีมที่เคยรุ่งเรืองสมัยเล่น Dota 1ฮะ ฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับ นะ เนี่ยเราก็ใส่ชื่อทีมลิตเตอร์ลงไปฮะ ไม่ใช่ลิตเตอร์อาร์ตอะ ไม่เจอเฮ้ย วันนี้ดันไม่เจอข้อมูลฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ขออนุญาตนะเพื่อความชัวร์ครับเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราลองดูย้อนหลัง ผม search ทีมเขาไม่เจอ นะครับ RMM จากอินโดเหรอ ก็น่าจะมี อยู่ในจอยโดต้าลีกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ รู้สึกจะเพิ่งแข่งไปเมื่อวานนะ ต้องดูเลสเคนฮะ ไม่เจอฮะ ผมจำชื่อทีมเขาไม่ได้ฮะ แต่เป็นทีมจากอินโดครับเป็นทีมจากอินโดฮะ ก็จริงๆก่อนหน้าตอนที่รวมทีมกันใหม่ๆฮะฟอร์มค่อนข้างจะดีครับฟอร์มค่อนข้างจะแรงแต่ว่าหลังๆเนี่ย เรียกได้ว่าพอทีมใหญ่ๆเริ่มจับทางได้เนี่ยก็ไปไม่เป็นแล้วฮะ นะ แผนไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่ นะเอาเป็นว่าขอข้ามแล้วกันครับขอข้ามแล้วกันคือไงผมก็มั่นใจในมิทัศน์อยู่แล้วว่าต่อให้แย่แค่ไหนมิทัศน์ก็ไม่น่าจะแพ้ถึง2เกมเพราะนั้นเนี่ยให้ลง4 KEY ไปที่ทีมมิทัศน์นะครับ แล้วจะเกิดผลฮะ แย่สุดก็คงเสมอครับแย่สุดก็คงเสมอแม้ว่ามิทัศน์เกือบจะทำผมหน้าแหกเมื่อวานครับแต่วันนี้ผมก็ยังเชื่อใจมิทัศน์ครับ จัดเต็มครับ4 KEY คู่ที่ 3 ครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นรายการ Yard Festival ครับ Yard Show Yourself ก็เป็นการเจอกันระหว่าง Wu Assassin ครับ กับ Insane ฮะ กับทีม Insane เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลคู่นี้กันนิดนึงฮะ Insane Gaming ครับเป็นทีมจาก น่าจะเป็นรัสเซียนะฮะ นี่ฮะเป็นทีมจากรัสเซียครับ เจอกับทีม Wu Assassin ครับ ซึ่งเป็นทีม รวมเป็นทีม all-star จากยุโรปฮะ หลายประเทศต้องบอกว่า international มากกว่า อย่าบอกว่ายุโรปอย่างเดียวนะครับผม ล่าสุดเนี่ย ผลงานล่าสุดเพิ่งไปชนะทีม Screen Squad มาครับสำหรับ Insane ฮะ แล้วก็ Wu Assassin ครับ เมื่อวานสู้กับ Relax ได้สูสีครับ เกมที่ 2 ก็ทำเซอร์ไพรส์ตีเสมอ Relax ได้ฮะ แม้จะพลาดท่าพ่ายไปในเกม 3 ไปเสมอรีไทมา ที่จริง 2 คู่นี้ฝีมือเนี่ย น่าจะทัดเทียมครับ Wu Assassin ดูแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อยแต่ว่า Insanity เนี่ยก็ Insane Gaming เนี่ยก็มีดีเหมือนกันครับ คู่นี้ครับ ผมตัดสินใจเลือกลงให้ เลือกลงให้ Wu Assassin ฮะ เพราะว่า ดูจากเกมที่เขาสู้กับ Relax เมื่อวานครับ ดูแล้วน่าจะดูมีอนาคตกว่า teamfight พอได้ครับ ขาดจะต้องเติมเกม gank เน้นเกม gank นิดหน่อยฮะ และเกมนี้เป็น best of one ครับ แม้ว่าโอกาสพลิกจะมี แต่ผมยังเชื่อใน Wu Assassin ครับ ลง 4 KEY ให้ Wu Assassin ไปเลยฮะ ไปดูรายชื่อ Wu Assassin กันนิดนึงดีกว่า ทีมแข่งเนี่ยฮะ มีวากามาม่าครับ มีเบนคิวครับ มี RMN ฮะ วาลิก ดูรัม แล้วก็บลูบานาน่าครับ ชื่อผู้เล่นแต่ละคนนี่ค่อนข้างจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับ รวมถึงหน้าตาด้วยฮะ นะ ส่วน Insane Gaming ฮะ Insane Gaming ก็โอ้รวมมาหลายชาติครับ รัสเซีย ยูเครนครับ เนี่ยมีโชมี่ มีบิ๊กนัม สไตเลนเนอร์ฮะ นี่ฮะ แล้วก็มี Inquisitor ครับ อันนี้ผู้เป็นน่าจะเป็นผู้เล่น ที่เคยลงให้เอสเปล่านะฮะ แต่ว่า ก็พอจะหวังได้ครับ แต่ว่าดูแล้วครับ ผมยังมั่นใจ Wu Assassin ครับ ขอเลือก Wu Assassin ครับ4 KEY ฮะ จัดไปฮะ ส่วนมาดูคู่ที่ 4 ของวันนี้ยังเป็น Yard Festival ครับ Yard Show Yourself ครับ คู่เมื่อกี้ Best of One นะฮะแต่คู่นี้ครับ CR ครับ เจอกับ c o r a t ครับ เป็นสายล่างเหมือนกันครับ เป็นการเจอกันในสายล่างเป็น Best of One ฮะ เราไปดูstat กันนิดนึงครับผม นี่ฮะ Zero Respect ครับ Zero Respect เจอกับ c o r a t Gaming ฮะ ดูจากผลงานล่าสุดเนี่ย Zero Respect ก็ฟอร์มไม่ขี้เหร่ครับไปแพ้แต่ทีมใหญ่ๆนะ และการแพ้ทีมใหญ่อย่าง Power Ranger อย่าง Alliance เนี่ยฮะ เอาเกมมาจาก Alliance ได้อะคิดดูแล้วกันฮะชนะ Olix ฮะ เนี่ยครับเอาเกมคืนจาก Power Ranger ได้คือไม่แพ้ขาดแน่นอนครับทีม Corrate ทีม Corrate ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเพิ่งไปแพ้โฟเฟนแอนด์ชาลีฮะ โฟเฟนแอนด์ชิลลี่ฮะแพ้มา 2-0 แม้ว่าวันก่อนจะเซอร์ไพรส์ชนะทีมใหม่ของ line-up ทีมใหม่ของ MYM ครับ Meet Your Maker ได้แต่ว่า วันนี้ครับ ว่ากันที่ความนิ่งแล้วครับ ว่ากันที่ความนิ่งแล้วผมว่า 2 คู่นี้สูสีครับ CR ก็ CR เลยครับ คอเลตก็มีดีเหมือนกันครับถ้าไม่เงิบแบบเมื่อวานฮะจังหวะจะเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาก็ทำได้แถมยังเป็น best of one ด้วยครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นกันนิดนึงฮะ ทางฝั่งของคอเรตครับ ทางฝั่งของคอเรตเกมมิ่งมี เซมัสเลเยอร์ฮะจูโดฮะ แล้วก็อันเดอร์ช็อคโอบิวันบานาน่าครับ อาร์ซิครับนอยส์ครับ ก็เรียกว่า พอเห็นผลงานกันมาบ้างฮะ พอเห็นผลงานกันมาบ้างไม่แย่ไม่แย่ Zero Respect ครับ หรือ CR ครับเมื่อวานฟอร์มดีดีพอสมควรฮะ มีโจโร่ครับ มีครีโอเจจากเกาหลีด้วยฮะ มีฟีนิกครับโอเบวิสฮิวโก้แล้วก็ดีเท็กซ์ครับ ก็เป็นทีมจากฝรั่งเศสฮะ นี่เป็นทีมจากฝรั่งเศสดูธงน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นธงฝรั่งเศสนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันครับ Zero Respect ก็ทำผลงานได้โอเคครับระดับปานกลางครับ แต่เกมนี้ผมว่ามีโอกาสพลิกล็อกเหมือนกันครับ ผมขอเลือกลง KEY ฝั่งคอเรตครับ ได้เยอะกว่าเยอะฮะ มีลุ้นชนะครับ มีลุ้นพลิกครับ ไปเลยครับคอเรต4 KEY ฮะ คู่ต่อไปครับเป็นการเจอกันระหว่างล็อกคิสกับซิกมาครับ ถือเป็น big match ฮะ big match อีกคู่หนึ่งครับ ในค่ำคืนนี้ครับ Dota 2 Champion League ฮะ รายการที่คัดเอาสุดยอดทีมมาบวกกันครับ ของฝั่งยุโรป ก็ล็อกคิสกับซิกมาจริงๆเนี่ย ถ้าว่ากันตามภาษีล็อกคิสช่วงหลังฟอร์มเพิ่งมากระเตื้องขึ้นฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ฟอร์มย่ำแย่มาตลอดครับ แล้วมาในวันนี้เจอกับซิกมาครับซิกมาก็อยู่ในช่วงที่ขาลงอย่างมากฮะ คู่นี้ครับ เหตุผลที่ผมเลือกลงล็อกคิสครับ ลงล็อกคิสก็เพราะว่า ความ stable ของทีมครับ มันค่อนข้างจะดีกว่าครับ แม้ว่าซิกมาเนี่ยนะฮะเราไปดู stat นิดนึงฮะ แม้ว่าซิกมาเนี่ยครับจะมีทีมที่ดีฮะมีทีมที่ดี นะฮะแต่ว่าฟอร์มหลังๆมานี่ครับดูฮะไม่มีกระจิกกระใจจะเล่นแล้วครับเคยแพ้ล็อกคิสไปด้วยฮะแพ้ Power Ranger แพ้ Alliance 2-0 และแพ้นาวีแพ้มารัวๆครับแล้วมาเจอล็อกคิสเกมนี้ที่ฟอร์มหลังๆหลังจากที่มีโซโลเข้ามาช่วยทีมครับ มีแต่คำว่าชนะชนะแล้วก็ชนะฮะแม้แต่ฟานาติกเมื่อวานก็ยังโดนทีเด็ดไปครับ ยับฮะ น่าสนใจครับน่าสนใจแต่ประเด็นอย่างหนึ่งครับที่ผมเลือกลงล็อกคิสครับเนื่องจากซิกมาเนี่ยมีข่าวออกมาครับว่า2ผู้เล่นหลักของซิกมาอย่างฟาต้าและก็พาสครับ2ผู้เล่นชาวเยอรมันฮะจะไปรวมทีมกับแบล็กแล้วก็ กอยฟ้าครับกอยฟ้า ทำทีมใหม่ขึ้นมาครับ Remake Mouse Esport ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจิกกระใจ2คนนี้เนี่ยถึงจะได้ลงแข่งฮะเห็นว่าไปจีนกันไม่รู้ต้องเล่นจากจีนมาหรือเปล่านะครับเห็นคอยฟ้าโพสต์ใน Twitter ของเขาแต่ว่า ฟาต้ากับพาสครับถ้าเกิดเป็นไปตามที่พูดฮะ ฟาต้าพาสแล้วก็ คอยฟ้าครับ จะไปรวมกับแบล็กที่ประเทศจีนฮะแล้วก็ทำทีมขุดทีม Mouse Esport ขึ้นมาใหม่ครับเพราะนั้นเนี่ยกระจิกกระใจคงไม่อยู่กับทีมซิกมาแล้วล่ะครับสำหรับฟาต้าแล้วก็พาสครับ ก็เอาใจช่วยครับแต่ว่าผมไม่เอา Rare เอา KEY ผมไปเสี่ยงด้วยครับสำหรับซิกมาครับเลือกลงล็อกคิสดีกว่าครับ4 KEY ครับนิ่งๆนิ่มๆครับผมไปเลยฮะ Dota 2 Champions League ครับล็อกคิส มาที่คู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะครับแต่มันคงจะ ไม่น่าสนใจ มันเพิ่มความน่าสนใจต้องบอกว่ามันเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีกด้วยการที่มันเป็นโหมดกัปตัน draft ครับการเจอกันระหว่างอาลีอันกับฟานาติกครับ นี่คือชื่อรายการของเขาชื่อ XMG กัปตัน draft ครับ นะเป็นรายการที่ทำกับ Dota Cinema ครับเป็นผู้ร่วมจัดขึ้นมาฮะอาลีอันเจอกับฟานาติกจริงๆก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ลุ้นฮะสูสีครับเพียงแต่ว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่า จาก stat ครับเราไปดู stat กันนิดนึงฮะเพื่อ อ้างอิงจากข้อมูลเก่าฮะ Database ไม่เคยโกหกใครครับ อ้าว ทำไมค้างซะงั้นโอเคมาแล้วครับ ฟานาติกกับอาริอันเนี่ยสถิติเจอกันหลังสุดจะเห็นได้ว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะตลอดนะครับ นี่ฮะผัดกันแพ้ผัดกันชนะเรื่อยมาล่าสุดเป็นอาริอันที่ชนะไป 2-0 ใน s a l e d e r Series ซีซั่น8ครับรอบเพลย์ออฟนะฮะ แต่ว่า แต่ว่า มันก็สูสีอะครับ ฟอร์มหลังสุดก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรฮะ มีล่าสุดที่เมื่อคืน Fnatic เนี่ยไปแพ้กับ ROX Kiss มา แพ้กับ Empire แล้วก็ Virtus Pro มา แต่ว่าผมเชื่อว่า Fnatic ก็ยังมีทีเด็ดอยู่ครับ ต่อให้เป็น Alliance ทีมแชมป์โลกครับ เจอกันในโหมดกัปตัน Draft แล้วเป็น Best of Three อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ระบบกัปตัน Draft เนี่ยมันคล้ายๆกับ Single Draft เลยครับ คือ จะมีระบบครับ จะสุ่มฮีโร่ในกัปตันโหมดมาทั้งหมด สาย INT 4 Strength 4 ไม่สิ INT 8 Strength 8 แล้วก็ Agility 8 ครับ 3 สายครับ สุ่มมาอย่างละ 8 ตัวเป็น 24 ตัวครับ ทั้ง 2 ทีมมีโอกาสเลือกแบนได้ทีมละ 2 ตัวครับ เพราะฉะนั้นเหลือตัวฮีโร่ให้เลือก 22 ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าโหมดมันจะ random ฮีโร่อะไรมาให้เล่นครับ แล้วผมเชื่อในความหลากหลายของ Fnatic Dota 2 ครับ พวกเขาน่าจะมีโอกาสเหมือนกันครับกับกัปตัน Draft ครับ Invitational ครับ Dota Cinema รายการนี้ครับผมเลยเลือกลงฝั่ง Fnatic ครับ 9.5 KEY หลาย ๆ ท่านคงไม่รู้ครับว่ากัปตัน Draft มันเป็นยังไงครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับ เนี่ยฮะ จัด KEY ลงทุกคู่เรียบร้อยครับ นะ ก็อย่าเพิ่งไปนับผลแล้วกันครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับ เมื่อวานเราถูกต้อง 100% ทั้ง 8 คู่สำหรับวันนี้เราจะเหลือถูกกี่คู่ครับ เข้าเป้าเป๊ะแบบเมื่อวานไหม รวยกันไปเลยทีเดียวฮะ ก่อนจากครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่า Your Rare Your KEY be with you ครับค่ำคืนนี้ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ До свидания ภาษาเวียดนามว่าอะไรนะ <laughs> เงิบฮะภาษาเวียดนามคำว่าลาก่อนเนี่ยเขาบอกว่า tạm biệt นะ สวัสดีครับ До свидания tạm biệt goodbye see you next time พบกันใหม่ครับกับรายการ Trust Me I am MM ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ